ไม่ซุงค่ะพี่น้องเขา เมื่อใดก็ข้าวเจออนพี่น้องเขาไปแอวเดที่เวียงเมืองผางนะคะเนาะที่เวียงเมืองผาง อ่าไปกันสามก็อะพี่ลาวแล้วก็ในเมือง ไปแอวเดจ้อมค่ะเนาะจะไปกินซื้อกินปูหวานหวาน เพราะระหว่างทางว่าจะมีอย่างพองเขาจะถ่ายทำให้พี่น้องเขาเห็นเนาะ ว่าจะมี ไอ้ อหยังแปลกๆห้อง
กด ซับสไครบ์ และกดติดตามปันคาอินค่ะนอ
อ๋อนี่ครับก็เมฮอเราค่ะกัด
เออว่างละ
เดินกันกับซื้อปูครับก็แม่
เออไปตั้นหลกกล้วยลวดแล้วนะ
มีวัดด้วย
อืม รถจอดในวัดเนี่ย
มี มีทุกวันอากาศเนี่ยมา
มีกูวันอ่ะ
ผ้าผ้าผ้านะ
หมุนเจ้า
ผมไงเป็นบอลนาก็
เอ๋เนาะ มาจาก คนเน่า อ๋อนี่ฮะซื้อขายปู
เอากู้ยา กับเราถังกับกัน
เออ
อันไหนจู เอาห้าสิบบาท อ่าใส่ใส่หมดอ่ะ อ๋อ ผมกัน ลัดเชยลัดเสียบ
ห้าสิบบาทได้เลยครับพี่
มาตุกเชียงเรามาถึงกู้เลย
ตั้งใจมาซื้อกินปูมาแล้วนั่นไปกินนะ
จ้า
แล้วก็
จากใจชื่ออาชีพมากว่า การนั่งมือ พูดกันนะการน้ำมันนี้เราอะ
เนี่ยให้กินในน้ำหม้อที่คือ
จำเป็นแล้วเนาะการการอยู่ที่เทพคนนั้นเลยนะ
ไปอยู่กรุงเทพได้ที่สั่งลงอ่ะจอมไปสนีย์ส่ง
ไม่
เอากินไก่ก็กินกับกระเฮือนในยาไงก็
ฮัลโหลเข้มอ่ะ
บ่กินกับกระเฮือนในยา
นี่ป้าก็กินฮะ
กินเหรอ
นี่
เปิดก็กิน ตำสายยาอ่ะ
กูเจียมันเนาะ
อืม แต่อ่ะมวยไอ้แถวก็
เออมีอ่ะมวยตัว
ใหญ่ใช่อย่าไปใส่หมักเป้า
แต่ผู้ยานั่นน่ะเป้าก็ไถ่ยัง
อมวยอมวยแต่เกี่ยวอายไงเหรอ
ผมก็ใส่หมักเป้า โอ้เหนียวนอนลงกว่ากว่าเชียงที่เฮาเลย
อันเขา เขาว่าองค์ตีจอนมั้งโลมีอ่ะ
เออน่ะโอเคจอกจอกน้ำหนาวอ่ะ
อ๋อ
จังวะวะ
กาเหือน่ะ เนี่ยซาบาท องค์ที่จอดแต่แต่มีอย่างฮะ
จับ
อันนี้ซาบาท
ลายลายเจ้าอยู่มันเป็นลายเจ้าอ่ะมันขัดขัดว่าฟอง
เขาสั่งมา
อืม นั่นน่ะ
เดี๋ยวอย่าจ้อยเยอะ
โอ้เหนียนอนลงกว่าตำรวจ นำก็จึงให้กิน
อืม
ก็เลยกินปูน่ะ บนดง
ไทยย้อนไทยอินน่ะไทยยังเนาะ
อืมไทยอะค่ะ
โอ้แก้มเฮิงนะเฮิงน้ำอะไรกินน่ะ
ค่ะออกพี่พี่หมดอ่ะ นั่นนะคะ
ของกินก้นใต้ละลายเนาะ
เจ้าวะ อยู่ละ อยู่แล้วก็ป้าขวาเนาะของกินข้าวนอนดิ
เนี่ยนะวะ
แล้วพวกเราอยู่เชียงใหม่ก็เจ็บ
ซาบาทในรายยานี่มา
หกก่อน
พวกเราอยู่เชียงใหม่เขาได้ขายถ้วยกับว่า
แปดเออ โอ้เล่นน้ำมึงเว้ย
จางว่ามีเนาะ
อ่าผู้ยามา
เดี๋ยวชื่อน้ำน้ำก็ไหวก็ได้ แต่พวกพวกข้าวในแต่พวกกาหรือพวกข้าวไม้แต่ไร
ไว้
ก็
มาน่ะ
ไว้เหี่ยวง่ายนะ
มันมาเนอะ
เหม็นมันมาหวานเอาเนาะ
อืมเพราะหอมใส่หมักเป้าได้บานเนอะ
เออ
เพราะหอมเพราะเขาใส่อันนั้นเพราะใส่หมักเป้าได้บาน เพราะข้าวไม้อ่ะ
ฮะ
เราเสียมวยวะ
อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่มันมันกว้างเดียวกันเนาะเออ
มันเกี่ยวกว่า
เออใช่อ่ะ
ของกินของกิน โอ้ยอย่างโหของเด็ก
เปิ้นปล่อยเป็นทางเนี่ยผมก็ขายเนาะต้องปล่อยกันผมก็
กว่าห้องขังตานอนนะจ้า
อ๋อ
ขามวนสามารถ
อะไรได้บ่ขายได้ขายดีเนาะ ใส่ว่ามันตันเอา
ได้ยาหนูมานะ
ฮะ
ยาหนูมีเลย
เขาเฮียนดี
นี่ มีในหลวดนี่
เขามาชื่อเครื่องที่เขาในกว่าลูก
มึนหัว
อืม
มันหนังจี้
ฮะ
วันวันวันอากาศไล่ขาง
<laughs> ของกินก้นแต่แล้วนี่มีเขาเลี้ยง
เขาในเขาเอาเตียนเขาหมักว่า
ห้าบาท ห้าสิบบาท
เราก็ฟ้องเนี่ย
ชื่อของสาวเนี่ยที่เขาเนาะ
ตัดเจ้าสวัสดิ์ได้มั้งนะ
ในคนเที่ยงอะเนาะ
มาแล้วก็ ผมว่าปีมาห้ามเนี่ย
เผ็ดเสียงในเชียงราย
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่อะไร
อะไร
เศร้าเปียดยา
นอนอยู่แหละจ้ะ
เราอยู่ตั้ง ตั้งตั้งกลับตั้งวันจริง
มีป้าเขารู้ ต้อเขารู้
กันไหนไหนกี้
ต้อโลเมืองนอก
ข้ามลอยในเปียว ปั่นเลยนะ
ร้านก็อยู่อยู่แล้ว
วันไตกล่อมลืมเขาน่ะจ้า
เขาเห็นว่าโล
เบิดเปิดเขาน่ะมามา
ไอ้เห็นว่าโล มันไปลาโม อาเพื่อนเลยว่ะ
เพื่อน
ไอ้
มีเพื่อน
อันใจหนุ่มเขาเฮ็ดน่ะ
ไอ้หนูเนี่ยนะก็มีเพื่อนมามีเพื่อน มาหาเพื่อนแล้ว
มาเช้ากับปีอ่ะน่ะ
เพื่อน
มากำเดือน
เนี่ยโรยไว้เนี่ยได้กินต้นต้นใหม่
เออ
ยังลาถึงแล้วอ่ะ
ต้นน้ำ
ก็น่ะเขาเขาเขาเมื่อขายขายที่ยางผมขายเจี้ยนี่หามวยหมองูซับเจี้ยนั่นนี่แหละ
หวาน หวาน
ก็ผมมักอ่ะมวยน่ะ คอเฮียง
มันเหม็น
เออก็วันนั้นเจ้าเมื่อ
เขาแถวเราก็ ร้านแถวเรามวยนะ ภาษาหน้าดูนะยาเมา แต่ป้านั้น
มีหมดน่ะเนาะปลามาเซียวจังได๋มีหมดเนาะ
มาเที่ยวยาขุดเตี้ยน่ะ
อ๋อ
อ่าปะมาเช่ไงล่ะได้อ่ะโดยแคมละ
เที่ยน่ะเที่ยเหมือนกันนะ
เป็นยาเซียเนี่ย
เออยาเช่นเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย ขนาด
เพราะ
ขนาดมือเมื่อนั้นพวกมียา
มันจะยังแก้
พวกพวกมียาเข้าอย่ายาเอาในชิลิกออก
มันเป็นของกะลา
เออ
กะลาเห็นมาเลย
เพื่อผมก็สู้ในยาง
เมียเซีย
มวยน่ะก็น่ะ
ปลามาเซีย ในนี่ตู้
ฮะ
อามวยดองใส่บ่มใส่บ่
ใส่ฮะ
แต่ของเราเหมือนกันแน่นอนแต่มาเป้าเนาะ
เนี่ยเซประมาณเซในตู้
มาเป้านะโถงฉบับนั้นก็
จากขาจะในมีหมดฮะเนาะ
มี
จากขาก็มีอ๋อ
มีดิหันเขามักจะไหน
มันนั่นเอามาเออทำกินอ่ะ
จากขาบ่กินเนี่ยมันมันได้ครบมันเหมือนอย่างครบมันตับ
มันขึ้นลงไปอ่ะ
ตับ
เออเออ มันยังยามันละ
มาถึงอ่ะกูจะแนมได้ว่าประมาณที่เลย
เราไปจับ
กินที่เขามักอะ
เอามา
แค่มาว่าจะขึ้นมาไม่ว่ามันเด้อ มันจะไม่ตั้งตัวนะไม่พวกกูก็
หนาวชา มาตู้บอกมันนะหนาวชา
เราเราซาปิดเรื่อง
เมื่อมากไอ้มีขัดยางมาตู้น่ะ หรือมากมากเขา
เราซาเพิ่มเลยขุดน้ำหายไปแล้วเรา
แค่มาว่า
เราขุดแล้วกำมันกำหมดนะ
โอ
เขา
แปดหก
มันไม่เช่าหัว
โอ้แปดหกสิบหก
สิบหก
แต่ที่พวกเช่า
เช้า
เก้า
เช่าหัว
เลือกกินอ่ะหัวมึงนะ
เราที่เราไป
ใส่ตู้เย็นไว้เปี้ยงกินนะ
เออนั่นแหละแต่เยอะละ
เออเป็นหยังก็มีมาเป้า
ถ้าก็จะสัญญาแนวไว้แค่ปีแต่ตู้แนว
ป้าเสีย ก็ใส่ตู้เย็นแล้วเสีย
ไม่ให้แข็งก็
อ้าวไว้เขียมนะฟ้าเขาผูกต้องกำแพงอ่ะนั่นต้องกำแพงวันอ่ะนั่น
เดี๋ยวแค่
ก็ก็เป็นผู้ลิ้นหำบ้านเก่าใจเออ
ก็โม่ว่าสิก้า เนี่ยก็ฮิทึกเมียวเหลือลูกว่าหมูเป็นกูว่า
ถึงเป็น ตัวน่ะป้ากันมือมุ
โอ้ยข้างเนี่ยตายข้างเนี่ยอะไรมันรอ นี่ไอ้ชื่อมันอยู่
ว่าการเรือเนี่ย
ทางให้ให้มือรอ
อืม
มือได้
อ่าโชคดี
บอกขอแล้วไป
กาวค่ะแม่ปะ
บอกขอแล้วไปบอกขอไปมือหน้าแล้วไปมือก็หลงหน้า
รอบหน้ามาใหม่นะอ๋อค่ะ <laughs>
ออกค่ะก็ไม่ก็เฮาซื้อปูยาวค่ะเนาะกินปูก้อยยาวค่ะที่ออกมือขึ้นเนาะค่ะเนาะ ที่ออกมือขึ้นในหมู่บ้านเนาะในเขา
อ่าหลัง
ในเฮาค่ะออกมาเย้าในก็เฮาก็มาเวซื้อ ส้มในค่ะเนาะไปเมืองผางในป้อมไหลส้มติดเนื้อติดตัวมาแต่ตึงว่าถึงเมืองผางนี่ค่ะเนาะ ไผกว่าเมืองผางแล้วได้ซื้อส้มเมืองผางในได้ มันหมายความว่าอำฮอดเมืองผางในค่ะเนาะ ซื้อก็โลสองโลสองสามโล แต่หาสองก็พี่น้องแต่เอาสี่โลในค่ะเนาะอ๋อแต่เป็นหยังแล้วค่ะ เฮาสามก็ทั้งหมดก็เป็นหกโลในค่ะ ปีลาวอาซื้อโลเหลียวโลเหลียวจะมีห้าแก่นก้อยในครับก็เลย จัดไปเลยสองกิโลนี่ครับ <laughs> เอาค่ะ อันนี้ก็เขาก็มาเวียซื้อส้มซื้อส้มแล้วก็เดี๋ยวขึ้น ลงมาขึ้นตังเกียงลาวเย้านี่ค่ะเนาะ เมื่อเลยตังเมืองผางเมื่อเลยกัดหนองยาวนี่ครับแล้วก็มาเวียซื้อส้มพัง พังตั้งในนี่ครับอ๋อ กินปูกันลงมางำงำงมงิบงมงำงมงิบมา จำตาวค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวมีหมอกกันได้ก่อนค่ะเนาะ สังว่าเกี่ยว วิดีโอโหในในจึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe ปันคาเฮาปันจุ่มขาวค่ะเนาะ วิดีโอในก็ ตีย้อนกึดลือไว้ก็ได้ก่อนค่ะเนาะ ไม่ส่งค่ะบ๊ายบาย